สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แบทบ้านทุ่มสุผู้สุคนนะครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ แบทเฮ็ดข้าวปุ้นกินอีกแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นนะครับ ข้าวปุ้นอันน้ำยา กะทิตีนไก่นะพี่น้องนี่นะครับไก่นี่เป็นไก่บ้านเลยพี่น้องนี่ นี่นะครับใส่ไก่บ้านอันมันๆเลยนะครับพี่น้องเฮ็ดนี่นะครับ ผักกับเฮามื้อนี้นะครับก็จะเป็นบักถั่วนะพี่น้องมีพวกกะหล่ำนะครับผักชีลาวผักชีจีนนะครับพี่น้อง แล้วแบทได้ไข่ต้มมาพร้อมนะครับมากินกับนะครับพี่น้อง นี่น้ำยามันๆเลยพี่น้องนี่ นี่นะครับ ความแซ่บนะพี่น้อง นี่นะครับ มาเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับเข้ามากินอันข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่นำกันพี่น้องยากะทินะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดู ซิมเบิ่งน้ำกันนะครับ เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้องก็เลยเอามาอุ่นนะครับช่วงเช้านะครับ รสชาติก็ยังโอเคอยู่คือเก่านะครับ นี่ขออนุญาตใช้ช้อนเด้อพี่น้องเบิ่ง อากาศหนาวนะครับ เล็บมันแตกมันแสบมือพี่น้องใช้มือกินบ่ได้นะครับคลิปนี้ กับบักถั่วนะครับผักกับ นี่ครับ อืม ตีนไก่พี่น้อง เสียดายบ่ได้เลือดนะครับ เมื่อวานไปซื้อเลือดหมดว่าซั้น ปกติมันต้องมีเลือดลงพร้อมนะครับ จั่งสิแซ่บ โอเคนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ แบบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อพี่น้องนะครับ คลิปหน้านะครับแบทสิกินหยังนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้องมาครับ